โอ้ยตั้งยากแม่ไม่ใช่ก่อนนี่โอ้ย
โอ้สำนี่ก็เฮ็ดบ่เป็นนี่เดี๋ยวนี้มึงมีกลิ่นอยู่เหรอด็อกเตอร์ขาตั้งคู่นั้นมีไว้สั่งมึงก็เอาขึ้นละแม่ ตั้งบ่มีกลิ่นเนาะ บรรยากาศดีเถอะวะ โอ้ย ได้ย้อนหัวบ่ฟาดพื้น
โอ้ยบ่มีกลิ่นดอกหมอนี่ โอ้ยภาษาผูกเสือกปีก็บ่เป็นเนาะนี่เคยเฮี้ยนอยู่ลูกเสือนะ เงื่อนคัสมาดนะนี่เอา ตั้งบ่มีกลิ่นเนาะมึงนี่เนาะโอ้ย
คัดสมาธิหรือเปล่าวะ เงื่อนคัดสมาธิ โอ้โห กูก็บ่คิดบ่ฝันว่าคุณมาได้เห็นคนบ่มีกลิ่นตัดไม้ มึงก็ปะลงพื้นแหละบักบ่มีกลิ่น มึงก็ซับมึงรู้มันนี่มันก็แน่นขึ้นแล้ว อ่า มันก็แน่นเลยล่ะวะ เกิดเป็นคนนะอย่าให้ขาดกลิ่นนั้น ต้องมีตลอด ตั้งบ่มีกลิ่นนี่หมอนี่โอ้
กูมีกลิ่นแต่กูมีมีดกูต้องฟันบักห่าใช่บ่วะ โอ้ย โอ้ยมันก็ใหม่เบิดแล้วเดี๋ยวนี้ ตั้งบ่มีกลิ่นอีหลีเนาะคนเฮานี่เนาะจักความไฟมันแห้งก็เอาขี้เถ้าขึ้นมาใส่ตัว ตั้งปึกตั้งหยาบแท้ตั้งบ่เป็นตั้งบ่มีกลิ่นอีหลีเนาะคนเฮานี่เนาะคันบ่มีปานนั้นแหละไปซื้อเอาอยู่ตลาดพุ่นไปกลิ่นนะอีหลีอือไฟมันก็ค่อยละหมอโอ้ยตั้งปึกตั้งหยาบตั้งบ่มีกลิ่นคนเฮานี่เนาะ เอ้า ว้าย ตั้งบ่เป็น
แม่งกูพลาดได้เลยวะ ห่านเดสัน หัวมึงต่ำนะเห็นหัวมันบ่มีกลิ่นนะ โอ้ตั้งบ่มีกลิ่นย่างไปเพราะสำนีกับหัวต่ำหลังคาเนาะโอ้ย
ไม่เอ้ยกูพลาดได้ไงวะ เจ็บชิบหาย
ด็อกเตอร์มึง ไฟแช็กมีเหรอวะ เอาให้นะ
โอ้ ตั้งบ่เป็นก้าวเป็นแตนอย่างนี้นี่ไส้หลายๆนะแม่กินนะหับกับไผ่สมีก็ยังหับบ่ได้อีนี่เลยโอ้ โพดมึงบ่เป็นก้าวอีเนาะโจเนาะ ตั้งบ่เป็น
มีหยังกับบ่มีแต่กลืนบ่มีแต่กลืนนี่เดี๋ยวนี้ อ้าวไอ้พืช
บ่มีกลิ่นว่ะ
เจ้าว่าข่อยบ่มีกลืนเลยนี่วะ ข่อยเป็นระดับใดเจ้าหูจักข่อยเป็นฮอดผู้กำกับเป็นฮอดเจ้าของบริษัท
ใจเย็น
ซี อี โอ Social Entertainment
มันบ่เป็นแบบนั้น
เจ้าว่าข่อยบ่มีกลืนเลยนี่วาย
บ่แม่นคุณ
บ่แม่น
บ่ได้
ไก่
บ่แม่น
สนใจเด้ออายุหลายกว่ากะยาที่ข่อยตีเพิ่นว่าข่อยบ่มีกลืนนะสิข่อยยอมให้หมู่ข่อยเว้าได้ผู้เดียวบ่มีกลืนนะอื่นข่อยบ่ให้ยอมข่อยบ่ให้เว้า
อ่ากลืนไก่บ่มีกลืนไก่ กลืนกลืนไก่บ่มี
ฮะ
ขืนไก่ขืนไก่ใจเย็นเพื่อน
บ่มีกลืนไก่ไก่นะ
คืนยังก็
ขืนไก่
ไก่
อ๋อคืนไก่
ขืนไก่
เออ มันได้แต่ไก่บ่มีกลืน กลืนมันเขาแยกเครื่องในออก
โทษโทษพี่โอ้บ่บ่ได้กลืนเนาะ
โอ้บ่ได้กลืนเขาเอาไปเครื่องในเขาแยกออก
บ่ได้กลืนน้ำก็บ่ได้กินแล้วกลืนเนาะ โอ้โทษโทษพี่ โอเคครับขอบคุณหลายๆพี่
ครับ
ผมไปตีหัวกันเนาะ
ฮัน บอกตากล้องนะมันถ่ายแนวใดนะมันคือมัวนั่นนะนะ มึงคือบ่หมุนโฟกัสให้มันเข้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใจเย็น
มึงเป็นอยู่เลยนะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มึงเข้าใจแล้วว่าคอนเทนต์กูมันกับโบซัดใช่แล้วมึงบ่มุนเนี่ยมันเข่าแล้ว
ใจเย็นเย็น ใจเย็นใจเย็น
มันมาใหม่
เอ้า
พนักงานเขาให้หน่อยอยู่
มาใหม่
มึงมีกลิ่นนะแม่
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มันมาใหม่
มึงถ่ายไปได้มันมั่วไปในเขานะเบิ่งแบบใด
มันมาใหม่ใจเย็นมันมาใหม่มันมาใหม่
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
หมุนหมุนดีๆเออซัดหรือยัง
ชัดแล้วครับ
เออ
โอเคโอเคใจ
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะเดี๋ยวมันสิบ่มีกลิ่น
ชื่อสลาย